พระศาสดาของเราฉันอาหารในบาทคิดว่าเหลือไหมใครคิดว่าผู้เจ้าฉันอาหารจะถามสองอันนะเหลือกับไม่เหลือใครว่าผู้เจ้าฉันอาหารไม่เหลือช่วยยกมือหน่อยอ่าเอามือลงใครว่าผู้เจ้าฉันอาหารเหลือ ช่วยยกมือหน่อยโอ้ oh, สูสีนะสืสี <laughs> สสนะสสีอืมนะอ่ายังไม่เฉลยเดี๋ยวจะ <laughs> <laughs> เดี๋ยวจะ,ะเฉลยอ่านะ,นะ,นะถ้าไม่เหลือก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเหลือ เฉลยไิทีละอันก็ได้เฉลยไปทีละอันพระพุทธเจ้าก็ยังทรงฉันอาหารเหลืออสำหรับผู้ที่ยกมือฉันอาหารเหลือนะเทนี้มันก็มีคําถามมีข้อสงสัยต่อไปว่าอาหารที่พระเจ้าฉันเหลือเนี่ย ท่านจะทำยังไงกับอาหารที่ฉันเหลือเอามีให้ส,สองคำตอบสองช้อยนะนึ่ทิ้งสองเอาไปทำประโยชน์ต่ออ่านี้คิดหนักอันนี้คิดหนักนะอา้าวใครว่าอาหารที่ผู้เจ้าฉันเหลือนั้นผู้เจ้าเอาไปทำประโยชน์ต่อไหนยกมือ มือลงใครว่าผู้เจ้านำไปทิ้งยกมือทิ้งเนี่ยน้อยกว่าเอาไปทำประโยชน์นะ,อะขอเฉลยว่าทิ้ง <laughs> <laughs> เดี๋ยวจะให้ดูพระสูตร <laughs> เดี๋ยวให้ดูพระสูตร <laughs> นะ แล้วก็จะมีอีกนะถ้าทิ้งทิ้งที่ไหนมีทิ้งทิ้งที่ไหนนะแต่นั้นคงยากเกินไปสำหรับเรานะท่านี้เมื่อเหลือแล้วเนี่ยมีบางมุมที่ให้นำไปทำประโยชน์นิดนึงนะในพระสูตรที่บอกอนุญาตให้ภิกขุเนี่ย ฉันอาหารเหลือของพิกุใไขได้หรือฉันอาหารเหลือของพิกุที่ฉันอาหารที่ยังเหลือคืออาหารที่เป็นเดนนะ,นะแต่ในพระสูตรนี้มีพิกุสองลูกกำลังหิวมาเลยนะแล้วพระเจ้าก็ฉันอาหารอิ่มแล้วนะพระเจ้าฉันอาหารอิ่มแล้ว เพียงพอต่อความต้องการแล้ว <c oughs> พอฉันเสร็จแล้วเหลือผู้เจ้าก็บอกพิขุว่าอะเนี่ยอาหารเหลือให้ฉันเถอะนำไปฉันต่อพิขุรูปหนึง่งคิดในใจไม่ฉันดีกว่าพิขุอีกรูปหนึง่งบอก เราจะฉันเพื่อบรรเทาความหิวนะและจะยังชีวิตให้พอเป็นไปในวันนี้นะส่วนพิกุรูปแรกก็บอกว่าไม่ฉันเราจะทนต่อความหิวนี่แหละให้ชีวิตเป็นไปในวันนี้เพราะพระเจ้าบอกว่าให้เราเป็นธรรมทายาทอย่าเป็นอามิ t ทายาทและเราก็มองว่า อาหารในบาทก็เป็นอามิตรเหมือนกันไม่ทานดีกว่านี่พิกรูปหนึ่งคิดอย่างนี้พิกรูปสองบอกฉันพิกุูปสองรูปนี้คิดอยู่อย่างนี้ถามว่าผู้เจ้าชมรูปไหนรูปหนึ่งไม่ฉันรูปที่สองฉัน อาหารที่เหลือจากพระพุทธเจ้าแล้วผู้เช้าก็บอกด้วยว่ามอบให้จงฉันเถิดนะรูปหนึ่งไม่ฉันรูปสองคิดว่าจะฉันใครคิดว่าไม่ฉันรูปที่ไม่ฉันได้รับการสรรเสริญช่วยยกมือไม่ฉันยกมือนะอ่าไม่ฉัน ใครคิดว่าลูกที่ฉันช่วยยกมือโอ้โหยกมือกันพรึบเกือบทั้งหอเลยฉันใช่ไหมแอาแสดงว่ามติส่วนใหญ่ของเราบอกฉันดีกว่าขอฉเฉลยขอฉเฉลยนะพเจ้าสรรเสริญผู้ไม่ฉันอ เู้าสันเรินผู้ไม่ฉันหักมุมทุทกคนเลยนะโอ้โห oh. นะเราไปดูพระสูตรกันดีกว่าเพื่อความสบายใจ <c oughs> นะ <c oughs> นะสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณนะพระวิหารเชตวันอารามของท่านอนาถาบินทิกาเศรษฐี เขตพระนครสาวัตถีหน้าที่นั้นแลพระภูมิพระภาคจัดเรียกพิกุทั้งหลายว่าภิกุทั้งหลายภิกุเหล่านั้นทูนลรับว่าพระเจ้าข้าดังนี้นะภิกุทั้งหลายพวกเธอจงเป็นธรรมทายาทของเราเถิดอย่าเป็นอามิทายาทของเราเลยเรามีความเอ็นดูในพวกเธออยู่ว่าทำอย่างไรหนอ สาวกทั้งหลายของเราจะพึงเป็นธรรมทายาทจะไม่พึงเป็นอามิททายาทภิกขุทั้งหลายถ้าพวกเธอจะพึงเป็นอามิททายาทของเราไม่เป็นธรรมทายาทใสด้วยความที่พวกเธอเป็นอามิททายาทไม่เป็นธรรมทายาทนั้นทั้งพวกเธอทั้งเราพึงถูกวินยูชนติเตียนได้ว่าพวกสาวกของพระศาสดา พากันเป็นอามิสทายาตไม่เป็นธรรมทายาตภิกุทั้งหลายเป็นธรรมทายาตของเราไม่เป็นอา m i t ทา y าตไซด้วยความที่พวกเธอเป็นธรรมทายาตไม่เป็นอา m i t ทา y าตถ้าพวกเธอพึงเป็นอามิ t าญาต d นั้นทั้งธรรมทายาตนั้นทั้งพวกเธอทั้งเรา ไม่พึงถูกบินโยชนติเตียนว่าพวกเธอพวกสาวกของพวกเธอนะพระศาสดาพากันเป็นธรรมทายาทไม่เป็นอามิททายาทเพราะเหตุนั้นแหละพิกูทั้งหลายเธอจงเป็นธรรมทายาทของเราเถิดอย่าเป็นอามิททายาทเลยเรามีความเอ็นดูในพวกเธออยู่ว่าทำอย่างไรหนอสาวกทั้งหลายของเราพึงเป็นธรรมทายาทไม่พึงเป็นอามิททายาท พิกขูทั้งหลายถ้าเราบริโภคเสร็จอิ่มน้ำสำราญเป็นอันดีเพียงพอแก่ประโยชน์แล้วแต่บินดาบาดของเรายังมีเหลืออยู่อันจำต้องทิ้งในเวลานั้นพิกคูสองรูปอันความหิวและความถอยกำลังครอบงำแล้วพากันมาเราพึงกล่าวกับเธอทั้งสองอย่างนี้ว่า ดูก่อนพิกุทั้งหลาย <c oughs> เราบริโภคเสร็จอิ่มหนำสำราญเป็นอันดีเพียงพอแก่ประโยชน์แล้วแต่บินดาบานนี้ของเรายังมีเหลืออยู่อันจำต้องทิ้งเธอทั้งหลายหวังจะบริโภคก็จงบริโภคเถิดถ้าเธอทั้งหลายจักไม่บริโภคเราจกทิ้ง เสียในที่ปราชากของสดเขียวหรือจากเทเสียในน้ำที่ไม่มีตัวสัตว์ณบัดนี้พิกูสองรูปนั้นรูปหนึ่งมีความคิดอย่างนี้ว่าพระผู้มีพระภาคสเสวยเสร็จอิ่มน้ำสำราญเป็นอันดีเพียงพอแก่ประโยชน์แล้วแต่บินทบาตของพระผู้มีพระภาคนี้ยังมีเหลืออยู่อันจำต้องทิ้ง ถ้าเราทั้งหลายจักไม่บริโภคพระผู้มีพระภาคก็จักทรงทิ้งเสียในที่ปราศจากของสดเขียวหรือจักทรงเทเสียในน้ําที่ไม่มีตัวสัตว์ณบัดนี้แต่พระผู้มีพระภาคตรัสสอนไว้ดังนี้ว่าพิกุทั้งหลายพวกเธอจงเป็นธรรมทาญาตของเราเถิดอย่าเป็นอามิ t h าญาตเลยก็บินทบาตินี้เป็นอามิตรอย่างใดอย่างหนึ่ง อย่ากละนั้นเลยเราไม่พึงบริโภคบิณฑบาตนี้พึงยังคืนและวันนี้ให้ล่วงไปอย่างนี้ด้วยความหิวและความถอยกำลังนี้แหละเธอจึงไม่บริโภคบิณฑบาตนั้นแล้วยังคืนและวันให้ล่วงไปอย่างนี้ด้วยความหิวและความถอยกำลังนั้นเองส่วนพิกุรูปที่สองมีความคิดอย่างนี้ว่าพระผู้มีพระภาค สเสวยเสร็จอิ่มน้ำสำราญเป็นอันดีเพียงพอแก่ประโยชน์แล้วแต่บินทบาดของพระผู้มีพระภาคนี้ยังมีเหลืออยู่อันจำต้องทิ้งถ้าเราทั้งหลายจักไม่บริโภคพระผู้มีพระภาคจักทรงทิ้งเสียในที่ปราศจากของสดเขียวหรือจักทรงเทเสียในน้ำที่ไม่มีตัวสัตว์ณบัดนี้อยากละนั้นเลยเราพึงบริโภคบินตบาดนี้บรรเทาความหิว และความถอยกำลังพึงยังคืนและวันนี้ให้ล่วงไปอย่างนี้เธอจึงบริโภคบินทบาทนั้นบรรเทาความหิวและความถอยกำลังพึงยังคืนและวันนั้นให้ล่วงไปอย่างนี้ภิกขุทั้งหลายภิกขุนั้นแม้จะบริโภคบินทบาทนั้นบรรเทาความหิวและความถอยกำลังพึงยังคืนและวันนั้นให้ล่วงไปอย่างนี้ถึงอย่างนั้น ภิกุรูปก่อนโน้นยังน่าบูชาและสรรเสริญกว่านะข้อนั้นเพราะเหตุใดพิกขุทั้งหลายเพราะข้อนั้นจะเป็นไปเพื่อความมักน้อยสันโดษขัดเกลา่เลี้ยงง่ายปาราบความเพียรแก่พ,พิกขุนั้นสิ้นกลาลนานพิกขุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นแลพวกเธอจงเป็นธรรมทายาทของเราเถิด อย่าเป็นอาิิสาาาา a ของเราเลยเรามีความเอ็นดูในพวกเธอว่าทำอย่างไรหนอพวกสาวกของเราพึงเป็นธรรมทายาทไม่พึงเป็นอามิสาาาา a พระผู้มีพระภาคสุคตเจ้าได้ตรัสพระพุทธพจนี์น้แล้วจึงเสด็จลุกขึ้นจากอาสนะเข้าสู่พระวิหารอันนี้เป็นพระสูตรนี้ที่นำมาให้พวกเรานะลอง พิจารณากันนะก็อาจจาะหักมุมนิดหน่อยนะก็ทายผิดกันเยอะนะไม่เป็นไรถ้าอาจารย์ทายก็ถ่ายว่าฉันเหมือนกันนะแต่พออ่านไปโอ้ผู้เจ้าสรรเสริญผู้ที่ไม่ฉันนะติดตามใน สื่อออนไลน์ตรงนี้นะประโยชน์อะไรเล่าสำหรับการติดตามพระองค์บอกว่าเพื่อได้ซึ่งกระถาวัตถุ10อย่างนะกระถาวัตถุ10อย่างคือความมักน้อยความสันโดษความสงบสงัดการไม่คลุกคลีการมีความเพียรศินสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติยานทัศนะเป็นธรรมะเครื่องขูดเก่ากิเลสนะจะทําให้เราขูดเก่ากิเลสดังนั้นเราต้องมีเหตุผลในการติดตามแลนะพระองค์ ได้ตัสไว้แล้วว่ารรมะก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้วแก่พวกเธอทั้งหลายทำวินัยนั้นจะเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการร่วงไปแห่งเราเราติดตามธรรมะก็คือเราติดตามพระศาสดานะ